สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้ก็มาพร้อมกับความ ชุ่มเย็นพี่น้องตื่นเช้ามา ฝนตกลิ้นพี่น้องตกแห้งแห้งเบิ่ง อันนี้คือแปดโมงเด้พี่น้อง นี่แปดโมงเช้าเนาะแต่ว่าท้องฟ้านี่คือ มัวมืดไปเบิดเลยเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้อง เบิ่ง ป๊าดพี่น้องอัน ต้นไม้ใบหญ้าข่อยต้นผักต้นไหลข่อยคือสิซุ่มคือสิซื่นคือสิมีแห้งคักเบิ่ง หลังจากที่มันร้อนเนาะพี่น้องร้อนอบร้อนอ้าวมากอะ สักระยะหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูร้อนเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เทวดาเพิ่นมาโปรดเนาะพญาแถนเพิ่นมาอั่น พรมน้ำมนต์ให้ผักข่อยแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ ป๊าดตกคักตกแน่ แต่อั่น ตีสามตีสี่พุ่นบ่จักพี่น้องสาวบัวตื่นขึ้นมาเนาะได้ยินเสียงฝนตกปอกแหลกปอกแหลกแต่ว่าก็บ่แห้งดอกพี่น้องช่วงอันดึกๆเนาะมันสิมาแห้งช่วงนี้แหละ ช่วงเช้าๆนี่อันนี้คือห้วยแน่แล้วเด้พี่น้อง เทิงฟ้านี่ก็มืดมัวเลยเนาะอันนี้คือเบิ่งในโทรศัพท์นี่มันคือแจ้งเนาะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งตัวจริงนี่คือมืดไปเบิดเลยเนาะ เบิ่งก่อน ป๊าดโธ่ ออนซอนพี่น้องเอ้ย พู้นนะ ต้นไม้ข่อยแห้งมาตั้ง โดนเนาะพี่น้องมาเจอน้ำคือสิซุ่มคักมึง สภาพอากาศ เช้านี้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคัก คือฮอดทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องคันแม่นยามนี่ก็สิเตรียมลงอันไร่ลงนาตัวพี่น้องเนาะยาม เดือนสี่เดือนห้าเนาะก็ค่อยไปฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดไปแล้วก็สิเป็นอันฤดูของการอัน ไอ้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนโปรยปรายลงมาเนาะแต่ว่าสภาพอากาศตามตามที่ ติดตามข่าวเนาะเพิ่นว่าปีนี้ฝนสิบ่ดีปานใดเพิ่นว่า เนาะจั่งใดเราก็ต้อง รอลุ้นไปนำกันเนาะว่าสิเป็นแบบใดเนาะสภาพอากาศหรือว่า ไอ้ฟ้าฝนเฮาในปีนี้เนาะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งแต่หัวปีเลยพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอาความชุ่มความเย็นมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาเนาะผู้ใดเห็นภาพนี้แล้วเนาะ คือสิสดชื่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าทางอื่นสิตกบ่เนาะแต่ว่าทางนี้โอ้ยพี่น้องบักอย่างคักเลยเนาะ ว่าแม่นเทิงฟ้ารั่วพู้นแหละพี่น้องพญาแถนเพิ่น จัดให้เนาะหลังจากที่ ร้อนระอุมาได้ โอ้ยบ่แม่นตั้งเป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่พี่น้องแต่ว่าเริ่มเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเป็นทางการเนาะ โอ้ยข่อยดีใจนำต้นไม้ข่อยคักพี่น้องเบิ่งพู้น ถูกน้ำฝนแล้วเพิ่นก็ซื่นหมอกคอกขึ้นแล้วบัดนี้ โอ้น เห็นฝนตกแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> หนีบ่มุมความคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือจังว่าแหละคิดฮอดก็อดเอาคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮา มีภาระที่จะต้องต่อสู้อีกอีกยาวไกลอยู่พี่น้องเนาะสำหรับสาวบัวนี่คือยังอีกยาวไกลเติบอยู่เพราะว่า คือจังว่าแหละพี่น้องเนาะไหนๆเฮาก็ได้มาแล้วสู้มันอีกจักตั้งเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ย้อนความขาดแคลนนี่ล่ะพี่น้องย้อนความที่ว่าครอบครัวเฮามันยังบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะอันใดก็ยังบ่ทันได้มีนำเพิ่นก็ คิดฮอดก็ได้แต่ อดเอาแหละพี่น้องช่วงนี้เนาะมีโอกาสก็ แวะมาเยี่ยมบ้านเนาะพี่น้องตาม ตามมัน สถานการณ์เนาะตามความเหมาะสมตามโอกาสคือว่าแหละพี่น้องเนาะสาวบัวก็ โดนๆได้กลับบ้านเทื่อนึงเนาะปีนึงหรือว่าสองปีสิได้กลับเทื่อนึงแล้วแต่โอกาสคือว่าแหละเพราะว่างานเนาะพี่น้อง ก็ งานของสาวบัวมันก็เป็นงานที่ว่างบ่ได้พี่น้องถิ่มบ่ได้ว่างบ่ได้เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับปลูกผักปลูกต้นไม้อิหยังต่างๆเนาะพี่น้องมันต้องได้รดน้ำมันต้องได้ดูแลมันต้องได้รดน้ำคือถ้าเราขาดน้ำมื้อนึงนี่ก็คือโอ้ยพี่น้องบ่อยากสิเว้าถึงเนาะยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแบบนี้นี่ ขาดน้ำนี่คือตายเท่านั้นพี่น้องเนาะก็เลยนี่แหละเป็นที่มาของมัน คำว่าบ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะพี่น้อง โดนๆได้กลับเทื่อนึงปีนึงปีละเทื่อนี่ก็เทิงยากพี่น้องอย่าว่าแต่ได้กลับบ้านพี่น้องแต่แต่ขนาดว่าวันหยุดนี่สาวบัวก็ยังหายากเนาะสำหรับวันหยุดเพราะว่า มันมันบ่มีคนที่สิมาแทนหั้นนะพี่น้องเนาะ บ่มีคนมาแทนคันหยุดมื้อนึงนี่ก็คือแบบใจบ่ดีแล้วหั้นนะพี่น้องเพราะว่า ไอ้เฮานอนพักก็จริงอยู่ดอกเฮานี่เซาเมื่อยอยู่แต่ว่าพักเฮามันสิมันสินอนท่าเฮาหั้นนะพี่น้องมันสิตายท่าเฮาเนาะก็เลยนี่แหละ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์เนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังมาอัปเดตสู่กันฟังเนาะเช้านี้ฝนตกฝนตกพี่น้อง เนาะทางอื่นเป็นจังไดเนาะทางอื่น ทางนี้ตกบักอย่างคักพี่น้องชุ่มเย็นกันทั่วประเทศละคิดว่ามื้อนี้เนาะ ทาง ไอ้ทางกรุงเทพเฮาเนาะคิดว่าสิชุ่มเย็นกัน ทั่วหน้าอยู่ดอกพี่น้องเนาะนี่ล่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาทักทายรายงานตัวเนาะมาอัปเดตสถานการณ์สู่บ้านสู่เมืองเบิ่งพี่น้องเนาะจังไดก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวบัวนำแน่เนาะถึงแม้นว่าคลิปสิบ่ค่อยมีสาระพี่น้อง เนาะแต่ว่าก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อพี่น้องฝากช่องน้อยๆไว้นำแน่เนาะพอได้ มือตาอาปากนำเขาได้พี่น้องช่องน้อยๆนี่ก็บ่ทันได้มีหยังดอกพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้ ไปหน้ามาหลังนำเขาดอกพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะ สาวบัวสิไปได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะ อ่า ตำหนิติชมกันได้หรือว่าอยากให้สาวบัวเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ สาวบัวก็สิพยายามเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาส <laughs> เนาะ จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงพี่น้องเอ้ย ช่องนี้ก็บ่ค่อยมีสาระปานใด แต่ว่าก็อยากอยากเฮ็ดคลิปนำหมู่เนาะ อยากอยากมีอัน อยากมีอันหน้ามีตาทางโซเชียลนำเขาเนาะ จั่งใดก็ไอ้ฝากพี่น้องเฮาพิจารณานำแน่เด้อเนาะสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ เว้าหลายแล้วพี่น้องเนาะก็สิได้ขอ ไว้ลงปลงไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังมาพบมาพ้อกันในโอกาสต่อๆไปจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี